สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ครูดาวอยู่ที่บ้าน เชียงรายอยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวครูดาวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ พาชมสวนไปด้วย แล้วจะเล่าให้ฟังนะว่าครูดาวอยู่ที่บ้านเชียงรายมาเกือบจะเดือนแล้วค่ะทุกคนนะคะ มาดูแลคุณพ่อที่ป่วยอยู่เกือบจะเดือนแล้วนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะทุกคนขานะคะ แต่ครูดาวโชคดีที่ครูดาวทำแอป youpik ค่ะนะคะ ทำให้ครูดาวมีรายได้แบบ passive income นะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แอป youpik คือแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ที่เราช้อปปิ้งเองเราก็มีรายได้ค่ะ นะคะ เราช้อปปิ้งเองเราก็มีรายได้ cashback ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการซื้อนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เราสามารถเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่สามารถเอาสินค้าในแอป youpik ค่ะ เป็นล้านกว่ารายการเนี่ยไปขายค่ะนะคะ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสต็อกของสักบาทเดียวค่ะ ไม่มีความเสี่ยงใดๆค่ะ ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องส่งของแบบนี้ค่ะ ทุกคน มันดีมากๆเลยนะคะ แล้วเพื่อนๆจ๋านะคะ ที่ครูดาวบอกว่าครูดาวแบบอยู่บ้านแล้วครูดาวมีรายได้เข้าอะค่ะ เป็นเพราะว่ามันมีระบบทำงานแทนครูดาวค่ะ ครูดาวสร้างทีมงานสร้าง community ของครูดาวค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้ครูดาวไม่ได้ทำงาน แต่ทีมงาน community ของครูดาวทำงานค่ะทุกคนนะคะ มันจึงทำให้มีรายได้ไหลเข้ามาที่ครูดาวตลอดเวลาค่ะ ถึงแม้ครูดาวจะไม่ได้ทำงาน เขาเรียกว่าให้ระบบทำงานแทนเราแบบ passive income แบบนี้ค่ะ ดีไหมคะทุกคนคะ อืม แต่ บอกก่อนเลยนะคะ ย้ำนะ บอกก่อนเลย ไม่ลงทุนสต็อกของสักบาทเดียวนะ ไม่มีความเสี่ยงใดๆแบบนี้นะทุกคน อ๋อ มันคุ้มมากๆ มันดีมากๆค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากแบบว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์ ถ้าคุณไปสต็อกสินค้านะคะ ไปขายสินค้าอย่างเดียว คุณก็ไปสต็อกของถูกต้องไหมคะ คุณก็ขายได้สินค้าแค่อย่างเดียวนะคะ แต่youpik ของเราไม่ใช่ค่ะนะคะ สามารถขายสินค้า แชร์สินค้าไปขายเป็นล้านกว่ารายการนะคะ วันนี้ครูดาวจะขายอะไรอะคะ ได้หมดเลยอะค่ะนะคะ ทองคำแท้ๆไหมนะคะ iPhone Oppo Huawei หม้อทอดไร้น้ำมันไหม แพมเพิร์สไหม ขายอะไรอะคะทุกคน เหมือนในห้างยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะ ให้เราเป็นเจ้าของห้างอะค่ะ แต่เป็นเจ้าของห้างแบบว่าช้อปปิ้งออนไลน์อะ อืม เราก็มีรายได้แบบนี้ค่ะ ทำงานผ่านมือถือเครื่องเดียวจิ้มจิ้มจิ้มเนี่ย เนี่ยครูดาวอยู่เชียงราย คุณจะอยู่มุมไหนของโลกคุณก็สามารถมีรายได้กับแอป youpik แบบเนี้ย มันดีไหมทุกคน ครูดาวถามหน่อยนะคะ เรายุคนี้คนเขาช็อปออนไลน์ทั้งนั้นค่ะ แม้แต่ลูกสาวครูดาวค่ะ สิบ ขวบเนี่ย ก็ช้อปปิ้งออนไลน์เป็นแบบนี้ค่ะนะคะ คนไทยชอบความสะดวกสบายค่ะนะคะ จิ้มจิ้มมือถือไม่ต้องออกไปให้ ทนรถติดหรือว่า ใดๆทั้งสิ้นนะคะ นะคะเออจิ้มจิ้มมือถือแล้วก็ตังก็เข้าแล้วก็ช้อปปิ้งได้เลยผ่านมือถือผ่านนิ้วมือเราจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะครูดาวบอกเลยนะ ใครยังไม่มีแอป youpik โหลดด่วนเลยนะคะ ไม่มีความเสี่ยงนะคะ รับรายได้รัวๆค่ะนะคะ ครูดาวจะบอกความลับให้นะ ใครมีแอป youpik นะ แค่คุณกดจิ้มเช็คอินทุกวันนะคะ ก็มีตังสะสมให้คุณแล้วนะคะ วันละ ห้า บาท สิบ บาท วันละ ห้าสิบ สตางค์อะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ได้ตังทุกวัน นะคะเออนี่คุณไม่ต้องเอาตังไปฝากนะนะคะ แต่ถ้าคุณแบบอยากได้ดอกเบี้ยแบบนี้คุณต้องมีตังไปฝากในธนาคารถูกต้องไหมคะ ถึงจะมีดอกเบี้ยแบบนี้ แต่แอป youpik ไม่ค่ะ แค่กดเช็คอินทุกวันคุณก็มีรายได้เข้ากระเป๋าแล้วอะค่ะทุกคน มันดีไหมอะมันคุ้มไหมล่ะคะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูว่าครูดาวเก็บ เก็บผักเนี่ยค่ะทุกคนนะคะ เก็บผักในสวนเนี่ย ไปทำกับข้าวแบบนี้ค่ะทุกคน อืมนะคะ นะคะ อยู่ที่ไหนก็สามารถสร้างรายได้กับแอป youpik ได้จริงค่ะนะคะ และที่สำคัญครูดาวบอกจากใจเลยนะ ตั้งแต่วันที่แปดมาพ่อครูดาวป่วย ไม่สบายอยู่นะคะครูดาวมาดูแลนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ แต่รายได้เข้ารัวๆทุกวันจริงๆค่ะนะคะ ใครอยากมีรายได้แบบ passive income แบบนี้ รายได้ที่ยั่งยืนมั่นคงแบบนี้ทักครูดาวมาได้เลยนะคะ ยินดีสอนค่ะ เรามีทีมงานสอนให้ฟรีค่ะ เหมือนคอร์สที่คุณลงแพงๆ ที่คุณเสียตังค์ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะอ่าเนาะใครสนใจรายได้อีกทางหนึ่งในโลกออนไลน์ แล้วที่สำคัญนะทุกคนปีหน้าจะค่ะ ออนไลน์ล้วนๆค่ะ โควิดจะกลับมาอีกเป็นสิบรอบครูดาวก็ไม่เคยหวั่นค่ะทุกคนนะคะ เพราะครูดาวมีแอป youpik ค่ะนะคะ สร้างรายได้ไปกับแอป youpik รัวๆกันนะคะ ทักมาได้เลยนะคะทุกคนค่ะเนาะใครอยากมีรายได้แบบนี้ทักมาได้เลยจ้า ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ